ขับรถผ่านศาลข้างทางห้ามยกมือไหว้เด็ดขาด ระวังผีตามกลับ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงกับชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้ โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่าข้าพเจ้า อยู่ในคลื่นแห่งบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายในสามวันเจ็ดวันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้น ท่านผู้ฟังคะ เวลากลางคืนหรือกลางวัน ท่านผู้ฟังเคยขับรถผ่านศาลเก่าๆข้างทาง ไม่ว่าจะเป็นศาลเพียงตา หรือศาลพระภูมิ เราก็มักจะยกมือไหว้ ยิ่งศาลที่ตั้งอยู่แถวแถวโค้งอันตราย หรือทางสามแพร่ง เจอเมื่อไหร่ไหว้กันหลายคนเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องราวที่เราจะนำมาฝากในวันนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ท่านผู้ฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ หมอปลายพรายกระซิบ เปิดเผย สถานที่เหล่านี้ห้ามยกมือไหว้เด็ดขาด หมอปลายขอเน้นย้ำขีดเส้นใต้ตัวใหญ่ๆหนาๆ ว่าห้ามเด็ดขาด อย่าอนุญาตให้เขาตามมา เพียงเพราะเรายกมือไหว้ ข้อแรกก่อนเลยนะคะ เราไม่รู้อะไรที่อยู่ในศาล หรือริมทางตรงนั้นที่ยกมือไหว้ เราไม่รู้เลยว่าเราไหว้อะไร เราอาจจะไหว้ผีหรือสัมภเวสีอยู่ก็ได้ หรืออะไรที่รู้ที่แย่กว่านั้นก็ได้ ไหว้แล้วจะเป็นอย่างไร การไหว้ก็เหมือนการเปิดทาง การเชื้อเชิญหรืออนุญาต ให้เขาไปกับเรา เขาอยู่ตรงนั้นมากี่ปีก็ไม่รู้ อยู่ดีๆก็มีคนมาไหว้ มาเปิดทางให้ไปด้วย ผีที่ไหนก็ไปร่วมส่วนบุญมาแล้ว คุณไปไหนผีก็ไปด้วยเลย คุณก็อนุญาตเขาแล้ว แล้วถ้าหากว่าคุณเจอศาลร้าง หรือทางสามแพร่ง จะทำอย่างไรดี ให้คุณนั้นบีบแตรดังๆ สองถึงสาม ครั้ง จะสั้นจะยาวก็แล้วแต่ เสร็จแล้วก็ผ่านไป บีบเพราะอะไร มันคือการบีบเรียกสติตนเอง และบีบขอผ่านทาง หลอกให้ผีตกใจ แล้วก็รีบผ่านไปอย่างรวดเร็ว สำหรับวิธีแก้หากยกมือไหว้ไปแล้ว ถ้าหากใครเผลอยกมือไหว้ไปแล้ว ให้ทำง่ายๆ คือพรุ่งนี้ให้ไปวัด ไปถวายสังฆทานแล้วกรวดน้ำ แล้วบอกกับวิญญาณเหล่านั้นว่า ขอตัดเวรตัดกรรมที่เคยร่วมทำกันมา กับดวงวิญญาณ ที่เคยเผลอยกมือไหว้ และขอให้เป็นอิสระต่อกัน เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว หากใครที่ยกมือไหว้ศาลอยู่ ให้หยุดทันทีนะคะ เพราะนอกจากจะไม่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นแล้ว ยังกลับยิ่งทำให้ดวงชะตาของคุณนั้นตกต่ำยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะผีหรือสิ่งที่มองไม่เห็นที่อยู่ในศาลพระภูมิที่ต่ำกว่าเรา การที่เขาอยู่ใกล้เรามากขึ้น ยิ่งทำให้ดวงชะตาหรือพลังงาน ชีวิตของเราตกต่ำอีกด้วย และจะนำมาซึ่งความซวยแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว ผีวิญญาณสัมภเวสีนั้น คือคนที่จิตสุดท้ายก่อนตายยึดติดยึดมั่น ยึดถืออยู่กับสิ่งต่างๆในโลก บ้านที่ดิน ทรัพย์สินเงินทอง ลูกหลานไม่ปล่อยวางก็จะเกิดความเศร้าหมอง เมื่อจิตออกจากร่างไปกับความเศร้าหมอง ยังไม่ถึงวาระที่ต้องไปรับบุญผลบาปที่สะสมไว้ในจิตตอนเป็นมนุษย์ ก็จะค้างอยู่ในภพภูมิ สัมภเวสีหลับไหลเหมือนฝันร้ายทุกข์ทรมาน เวลาที่ต้องติดอยู่แบบนี้ ก็ยาวนานกว่าถึงวาระ มีโอกาสได้ตื่นขึ้นมา ถ้าถามว่าบุญอะไรที่จะสามารถช่วยให้สัมภเวสีเหล่านี้ให้ตื่นขึ้นมาได้ ก็ต้องเป็นบุญที่เกิดจากสมาธิขั้นสูง หรือพระอริยสงฆ์ที่ท่านมีบารมีธรรมสูง แผ่บารมีธรรมให้ได้มีสติตื่นขึ้นมา ก็เป็นสิ่งที่ยากอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นแล้วหากพวกเราทั้งหลายตอนยังมีชีวิตอยู่ ก็ควรที่จะให้ความสำคัญกับการปฏิบัติธรรม ฝึกเจริญสติรู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับการเดิน การนั่ง การหายใจ อยู่กับพุทโธก็ดี การฝึกจิตให้มีการกำลังเตรียมตัวก่อนตาย เพราะความตายนั้นต้องเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนอย่างแน่นอน เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าพรุ่งนี้ปีหน้าจะมีจริงแก่เราหรือเปล่า ตัวอย่างก็มีให้เห็นมานักต่อนัก หน้าที่ที่แท้จริงของพวกเราที่ได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา ก็คือการปฏิบัติธรรม พัฒนาสติเพื่อที่จะได้เกิด ปัญญาเห็นโลกตามความเป็นจริง เมื่อมีสติตั้งมั่นไม่หวั่นไหว จะตายตอนไหนก็ไม่กลัว มั่นใจได้เลยว่าเราจะไม่ต้องติดค้างในภพภูมิสัมภเวสีอย่างแน่นอน ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าผีสางเป็นสิ่งที่ไม่ควรบูชา เขาอยู่ในภพภูมิที่ต่ำกว่าเรา คนเรายังจะพากันไปกราบไหว้บูชาเขาอยู่ เขาต่ำกว่าเรา เราจะไปกราบไหว้บูชาเขาทำไม ศาลปู่ศาลพระภูมิพวกนี้ เลิกให้หมดให้เอาพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง นอกจากนี้เลิกให้หมด จิตทีแรกดวงที่มันจะดับลงทีแรกนั้นแหละ ถ้าเรากราบผีอยู่เป็นประจำ ใกล้จะขาดธาตุจะแตกขันธ์ จะดับจิตก็จะคิดไปถึงศาลพระภูมิ คิดไปถึงผีเมื่อใจขาดขาดตรงนั้น ก็เรียกว่าไปอุบัติอีกภพ ไปเกิดภพเป็นผีเข้าใจไหม ทีนี้คิดถึงความคิดคืออารมณ์ก่อนตาย มันจะคิดไปถึงอะไร คิดไปถึงศาลพระภูมิ อารมณ์นั้นก็ไปดับที่ศาลพระภูมิ เรียกว่าศาลพระภูมิเป็นภพ เป็นที่เกิดของเรา ก็จะไปเกิดเป็นผีเฝ้าศาลพระภูมิ จึงไม่อยากให้ไปทำอย่างนั้น ทีนี้ถ้าคิดไปถึงนิมิตแปลว่าจะจวนเจียนจะขาด ธาตุจะแตก ขันธ์จะดับคิดไปถึงอารมณ์ไหนอย่างพระพุทธกาล พระ คิดถึงจีวรคือตัดผ้าจีวรเสร็จใหม่ๆ ยังไม่ได้คลุม ยังไม่ได้ใช้ พอกลางคืนก็เลยปวดท้องเจ็บท้องตาย ใจขาดก็คิดถึงผ้าจีวร เกิดเป็นเลน ก็อาศัยอยู่ในผ้าจีวร เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าเราคิดถึงความคิดนี้เรียกว่าภพอารมณ์นี้ เรียกว่าภพ เป็นที่เกิด เป็นที่ตั้งของจิต จิตของเราเปรียบเสมือนเมล็ดพืช อารมณ์เปรียบเสมือนเนื้อนาไร่สวน ไปตกอยู่ที่ไหน อารมณ์ไปตกอยู่ที่ผ้าจีวร ก็ไปเกิดที่ผ้าจีวร ถ้าเคยกราบไหว้บูชาผี อารมณ์ก็ไปเกิดที่ศาลพระภูมิ ก็ไปจุติขึ้นที่ศาลพระภูมิ ก็ไปเป็นผีอายุผีนานนะ ผีกว่าจะมาเกิดอีก อย่าพากันไปสร้างศาลพระภูมิ อย่าพากันไปกราบนะ ถ้าคิดถึงพญานาคก็ไปกราบพญานาค ตายไปก็จะไปเกิดเป็นลูกเป็นหลาน เป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นแหละ ภพเป็นที่เกิดเป็นที่ตั้งของจิต คิดไปถึงอะไรจิตก็ไปเกิดในภพนั้นภูมินั้น ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลบางส่วน จากหมอปลายพรายกระซิบมาณที่นี้ด้วย และขอขอบพระคุณอนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเรา ได้จัดทำข้อคิดคติธรรมคำสอน เพียงแค่ท่านผู้ฟัง ร่วมอนุโมทนาบุญ กดไลค์กดแชร์ การให้ทานด้วยธรรมะ เป็นการช่วยคนให้พ้นจากปัญญาพ้นทุกข์ มีสุขจึงควรให้ธรรมทาน เพราะถือเป็นทานที่ได้บุญกุศลสูงสุด มินยู channel กับขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่องเรานะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ